คือเธอเนี่ยเคยทำนิสัยไม่ดีกับคุณย่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อยากจะขอโทษคุณย่าน่ะทำยังไงดีคะครู เพื่อนท่านนี้เธอได้ทำนิสัยไม่ดีกับคุณย่าตอนที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ แล้วตอนนี้ลูกชายของเธอที่อายุพอๆกับเธอณตอนนู้นน่ะลูกชายของเธอก็กระทำกริยาแบบนั้นแหละทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเสียใจเหมือนกัน ตอนแรกเธอก็โกรธ พอสักพักหนึ่งเธอก็รู้สึกว่าโอเคต้องให้อภัย เธอก็ให้อภัยกับลูกชาย เสร็จแล้วเนี่ยเธอก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะลูกของเธอกระทำกับเธอทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเสียใจ แล้วก็นึกย้อนไปถึงความรู้สึกของคุณย่า ตอนนั้นคุณย่าต้องเสียใจมากแน่ๆกับการกระทำของเธอที่เธอทำกับคุณย่า แต่เธอไม่มีโอกาสแล้วไงคะ เพราะคุณย่าเสียชีวิตไปแล้ว เธอก็เลยรู้สึกติดกับสิ่งนี้อยู่ในใจ แล้วก็เลยคอมเมนต์มาถามครูว่าครูคะทำยังไงดีที่จะให้รู้สึกแบบว่าอยากจะขอโทษคุณย่าน่ะทำยังไงดีที่จะให้เธอรู้สึกปลดล็อกกับความรู้สึกนี้ไปให้ได้ ทำยังไงดีคะครู คำถามนี้มันทำให้ครูรู้สึกว่าโอเค วันนี้ครูต้องมาพูดสิ่งสิ่งนี้แล้วแหละ ไม่พูดไม่ได้ ครูขอพูดในในเชิงของท่านที่เป็นลูกก่อนนะ ท่านที่เป็นลูกเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมครอบครัวแบบไหน อยู่กับพ่อแม่ที่ขี้บ่นขี้โวกเวกโวยวายหรือใดๆก็แล้วแต่ คุณรู้ไหมว่าเราไม่ควรที่จะ ตอบโต้หรือพูดกับท่านในแง่ที่ไม่ดี เดี๋ยวครูจะพาลงลึกให้ ว่าทำไมถึงไม่ควรที่จะตอบโต้หรือพูดกับคุณพ่อคุณแม่ในแง่ที่ไม่ดี มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะว่าเพื่อท่าน แต่มันเพื่อตัวของเราเอง เดี๋ยวครูพาลงลึกให้ อย่างแรกท่านที่เป็นลูก เป็นลูกเป็นหลานแล้วกัน ท่านที่เป็นลูกเป็นหลาน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราโกรธคุณพ่อคุณแม่จังเลย ทำไมพูดกับเราแบบนี้ ทำไมด่าเราด้วยคำรุนแรงแบบนี้ หรือไม่ด่าเราก็จริงแต่บ่นโวกเวกโวยวายทั้งวัน ทำให้เรารู้สึกเครียด รู้สึกเบื่อ แล้วเราแสดงกิริยาไม่ดีใส่ท่านอะไรเงี้ยมันไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันขัดกับกฎแรงดึงดูดและโลกแห่งจิตวิญญาณ กฎแรงดึงดูดมีอยู่ข้อหนึ่งจำได้ไหมคะ สำนึกรู้คุณ กตัญญู ไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่ กริยาที่ท่านแสดงออกมา จงรู้ไว้เถอะว่าท่านแสดงสิ่งนั้นออกมาด้วยความ ไม่รู้ ไม่รู้นั่นหมายความว่าท่านยังไม่ตื่นรู้ เพราะคนที่ตื่นรู้แล้วเขาจะไม่บ่นไม่เอะอะโวยวายใดๆเลย เพราะเขารู้ไงคะว่ายิ่งบ่นก็จะยิ่งดึงดูด แต่ท่านบ่นเพราะท่านยังไม่ตื่นรู้ ยังไม่รู้ ว่ามีสิ่งสิ่งนี้อยู่ด้วยในจักรวาลแห่งนี้ เข้าใจไหมคะ ท่านจึงบ่นออกมา เพราะฉะนั้นให้เรามองแบบ มุมกว้างเลย โอเค ท่านบ่น เพราะท่านยังไม่ตื่นรู้ อย่าได้ถือสาคนที่ยังไม่ตื่นรู้เลย พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ในท่านที่ตกอยู่ในสภาวะที่คุณพ่อคุณแม่ บ่นหรือว่า อาจจะต่อว่าด้วยคำพูดแรงๆใดๆก็แล้วแต่ คิดเสมอว่าท่านยังไม่ตื่นรู้ เพราะท่านตื่นรู้ท่านจะทำแบบนี้หรือถูกไหม ขนาดเราเองเรายังต้องระมัดระวังคำพูดเลย เพราะเราตื่นรู้แล้วอย่างไรล่ะคะ เข้าใจไหม ที่เหลือให้เราสำนึกรู้คุณ คุณพ่อคุณแม่ ในบางท่าน เกลียดคุณพ่อคุณแม่ บางท่านอาจจะโตมาในสถานสงเคราะห์หรือโตมากับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก แล้วเกิดเป็นปมในใจรู้สึกโกรธเกลียดคุณพ่อคุณแม่ ครูจะบอกว่าคลายปมนั้นเถอะ คลายปมนั้นซะ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกกตัญญู ขอบคุณ บางคนอาจจะคิดค้านในใจว่าขอบคุณอะไรคะครู เขาไม่ได้เลี้ยงดูหนูเลย ขอบคุณ ที่ท่านอนุญาตให้คุณเกิดมา ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับการอนุญาตให้เกิดมาบนโลกใบนี้ คุณได้รับสิทธินั้นท่านอนุญาตให้คุณเกิดมา นั่นคือสิ่งที่คุณควรกตัญญู ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ให้หนูให้ผมได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ได้รังสรรค์ผลงานในรูปแบบของผมเอง ของหนูเอง อย่าคิดเครียดแค้น คุณต้องคลายปมก่อน นี่ครูพูดในแง่มุมของท่านที่เป็นลูกก่อนนะคะ หลายท่านไม่ชอบเกลียดคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใดๆก็แล้วแต่ท่านที่เลี้ยงดูเรามา กตัญญูต่อท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราด่า พ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือใครก็แล้วแต่ เราแสดงกริยาที่ไม่ดีต่อท่าน กลับไปหาท่าน หรือท่านไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เราแสดงกริยานั้นแล้ว ออกไปปั้ง จักรวาลหมุนทันที อย่าลืมนะ ส่งสภาวะไหนออกไป คุณได้รับสภาวะนั้นกลับมา ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ปั้งกลับมา สังเกตไหมว่า เมื่อคุณมีลูก ลูกคุณมักที่จะแสดงกริยาอะไรบางอย่าง ที่คุณเคยทำกับคุณพ่อคุณแม่ ในอดีตที่ผ่านมา นั่นแหละค่ะ เป็นการดึงดูดของคุณ ทำยังไงนะหรือ การที่เราด่าคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม เราด่าออกไป เราส่งสภาวะนี้ตั้งออกไป จักรวาลหมุน มีรหัสซ้อนรหัสเยอะแยะมากมายในเอกภพแห่งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือสายสัมพันธ์ในครอบครัว คุณได้ส่งออกไปแล้วว่าคุณชื่นชอบเหลือเกิน กับการได้ด่าคุณพ่อคุณแม่ จักรวาลหมุนโอเค สายสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้หรือลูกรักที่ลูกชอบ ได้เลย ปั้ง วันไหนก็ตามที่ลูกมีครอบครัว ลูกก็จะได้เจอกับสายสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้แหละ ลูกของลูกจะด่าลูกแบบนี้แหละ เข้าใจครูไหมคะ มันมีรหัสซ้อนรหัสในเอกภพนี้เยอะแยะมากมาย สิ่งที่ครูพูดเสมอว่า อย่าไปสร้างพันธสัญญาเพิ่ม มองให้ขาดสะบั้นไปเลย ปั้งตอนนี้เลย ท่านยังไม่ตื่นรู้จะไปถือสาทำไม แล้วอยู่ในวงแหวนของตัวเองให้ได้ ท่านด่ามาปึ้งสะท้อนกลับไป ใครคิดใครได้ ใครคิดใครได้ ครูพูดเสมอ เข้าใจไหมคะ สำหรับท่านที่เป็นลูก คุณอาจจะไม่ได้สร้างความพึงพอใจอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่มากนัก ไม่ได้เหรียญทอง ไม่ได้ถ้วยของจังหวัดของอำเภอ ใดๆก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้น แค่คุณพูดดีๆ กับท่าน แค่นี้ก็เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจแล้ว เข้าใจครูไหมคะ โอเค ไปต่อกัน อ่ะ มาถึงเพื่อนของเราท่านนี้ก่อน เธออยากที่จะปลดล็อกจิต ที่เธอเคยต่อว่าคุณย่าในอดีต แล้วทำให้เธอรู้สึกว่ามันเป็นปมจนถึงทุกวันนี้ อยากที่จะปลดล็อกตรงนี้จังเลย ทำอย่างไรในเมื่อคุณย่าเสียชีวิตไปแล้ว สำหรับท่านที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ คุณยังมีโอกาสที่จะไปขอโทษท่าน ไม่ยากเลย พูดสั้นๆ ขออภัย ขอโทษ กับสิ่งที่ผ่านมา ไหว้ท่านสักนิด หรือท่านไหนไม่สะดวกไหว้สะดวกกราบ กอดสักนิดก็พอ แค่นั้นจบพันธสัญญา และไม่ทำสิ่งนั้นเพิ่มเติมอีกแล้ว คุณยังมีสิทธิ์อยู่ แต่เพื่อนของเราท่านนี้ก็คือเธอ เธอไม่มีสิทธิ์แล้วไงคะ คุณย่าเสียไปแล้ว ครูก็เลยจะให้เวิร์กช็อปนี้ไปสำหรับท่านที่ เอ่อ คนที่เราอยากจะขอโทษ ท่านอาจจะลาโลกไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ย คุณสามารถขอโทษได้นะ ครูให้เวิร์กช็อปนี้ไปนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เวิร์กช็อปทางด้านจิตวิญญาณครูพูดเสมอว่าคุณต้องอยู่ในห้องมืด เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณอยากที่จะทำเวิร์กช็อปนี้ต้องอยู่ในห้องมืด วันไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ขอเป็นห้องมืด จากนั้นให้คุณหลับตาสักครู่หนึ่ง และจินตนาการเห็น หน้าของท่าน ท่านนั้นที่คุณต้องการขอโทษ สมมุติเป็นคุณย่า ให้คุณจินตนาการเห็นคุณย่า อยู่เบื้องหน้าของคุณ นึกหน้าไม่ออกแล้วเห็นเป็นดวงจิตก็ยังดี ครูจะบอกให้นะว่าทุกดวงจิตนิรันดร์ไม่มีวันดับสูญ เมื่อเรานึกถึงระลึกถึงท่าน ท่านจะมาอยู่ตรงหน้าทันที ดวงจิตนิรันดร์ไม่มีวันดับสลาย หลังจากนั้นแล้วให้คุณเริ่มที่จะพูด ขอขมาขอโทษ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำผิดพลาดไปแล้วในอดีต คุณต้องการจะขอโทษท่านอย่างไรพูดออกมาให้หมด ในระหว่างที่พูดอาจจะร้องไห้ ร้องไปเลย ร้องไป ไม่ต้องหยุดเพื่อเช็ดน้ำตาก่อน ไม่เอา ร้องไป พูดไป พูดอย่างต่อเนื่อง ขอให้มันเป็นไปในลักษณะแบบนี้ การขอโทษนี้เป็นการขอโทษจากปัจจุบัน ครูไม่ได้พาคุณย้อนอดีต เข้าใจไหมคะ ขอโทษจากปัจจุบันขณะที่คุณอยู่ กล่าวขอโทษท่านให้หมดทุกอย่าง เสร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีคำถามว่าท่านอภัยให้หนูหรือเปล่าคะครู ครูจะบอกให้นะคะว่าทุกดวงจิตรวมถึงพวกเราทุกคนด้วยคือความรัก ทุกๆการขอโทษ ย่อมได้รับการอภัยเสมอ และส่งมอบความรักกลับมามากมายมหาศาลเสมอ เพราะเราคือความรัก ทุกการขอโทษขอขมาในครั้งนี้ของคุณจะได้รับการอภัยจากบุคคลท่านนั้น และได้รับการส่งความรักกลับมาที่ตัวคุณมากมายมหาศาลเช่นกัน จากนั้นท่านไหนสะดวกก้มลงกราบ คุณสามารถก้มลงกราบได้ ท่านไหนไม่สะดวกไม่เป็นไร จะเปลี่ยนเป็นการกอดก็ได้ กอดสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของคุณ คุณอาจจะ เอ๊ะ กอดตัวเองนี่ครู ณ ตอนที่คุณทำเวิร์กช็อปไม่ใช่ คุณกำลังกอดใครบางคน ซึ่งเป็นคนที่คุณขอโทษเขานั่นแหละค่ะ ครูไม่สามารถบอกความรู้สึกนี้ได้ คุณจะบอกได้ด้วยตัวของคุณเองว่าคุณรู้สึกแบบไหนณตอนที่คุณโอบกอดกับท่านนั้น หลังจากนั้นแล้ว จะโอบกอดหรือจะอยู่ในห้วงอารมณ์นี้จนกว่าคุณจะรู้สึกดี กี่นาทีก็ได้ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าโอเค เรารู้สึกดีแล้ว หลังจากนั้นให้เห็นท่านท่านนั้น ดวงจิตดวงจิตนั้นเลือนลางหายไป ขอบคุณ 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 ขอบคุณตัวเองที่ตื่นรู้นำพามาให้ได้ปลดล็อกในวันนี้ อย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเองด้วย เพราะอะไรก็ตามที่เป็นปมในใจของคุณ ถ้ามันได้ปลดล็อกชีวิตคุณพุ่ง โดยเฉพาะการไปขอโทษ นั่นแสดงว่าคุณซีโรราบแล้วต่อสิ่งสิ่งนั้น ขอบคุณเพื่อนของเราท่านนี้มากที่ถามคำถามนี้มา ครูชอบมากนะคะ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน เลยนำมาตอบให้ในวันนี้ โอเค อย่าลืมไปทำนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะขอขมาท่านที่เอ่อไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วในโลกนี้ อย่าลืมนะ ดวงจิตนิรันดร์ทุกพลังงานนิรันดร์รวมถึงเราทุกคนด้วย ถึงวันหนึ่งที่เราลาโลกนี้ไปไปอยู่อีกมิติหนึ่งเราจะรู้ว่าเรานิรันดร์จริงๆ และสิ่งที่ครูพูดวันนี้คือเรื่องจริง